เปิด 14 จุดชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารควันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 เช็คต้องเตรียมอะไรไปบ้าง พร้อมสถานที่ติดตั้งจอถ่ายทอดสดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราม เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 52 ลำจัดขบวนเป็น 5 ริ้ว 3 สาย ความยาว 1,200 เมตร กว้าง 90 เมตร โดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น 2,200 นาย ขบวนตั้งต้นออกจากท่าวาสุกรี ท่าเรือวัดราชาธิวาส ผ่านสะพานพระราม 8 สะพานพระปิ่นเกล้ามุ่งหน้าไปยังแนวริมน้ำธนาคารแห่งประเทศไทย ใต้สะพานพระราม 8 ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรี ทางเดินริมน้ำสวนสันติชัยปราการ ใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลาน 60 ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ สวนสุขภาพโรงพยาบาลศิริราช ลานปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ อัฒจันทร์อุทยานสถานพิมุข โรงพยาบาลศิริราช ท่าช้าง วัดระฆังโฆสิตาราม ท่าเตียน ท่าเรือวัดโพ วัดอรุณราชวรามรวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น 4.2 กิโลเมตร 1. แนวริมน้ำธนาคารแห่งประเทศไทย 2. ใต้สะพานพระราม 8 ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย 3. ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรี 4. ทางเดินริมน้ำสวนสันติชัยปราการ 5. ใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า 6. ลาน 60 ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ 7. สวนสุขภาพโรงพยาบาลศิริราช 8. ลานปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ 9. อัฒจันทร์อุทยานสถานพิมุข โรงพยาบาลศิริราช 10. ท่าช้าง 11. วัดระฆังโฆสิตาราม 12. ท่าเตียน 13. ท่าเรือวัดโพ 14. วัดอรุณราชวราม ที่มาข่าวคมชัดลึก ทั้งนี้ข้อแนะนำสำหรับประชาชนที่สนใจเข้าชมขบวนพยุหยาตราชลมารค บัตรประจำตัวประชาชนบัตรแสดงตนหนังสือเดินทางเพื่อความสะดวก เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองติดไว้กับตัวเด็ก ยาประจำตัว น้ำดื่ม ร่ม หมวก สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ชุดจิตอาสา